นี่คือกองหิมะนะคะ ที่เขาตักหิมะมารวมกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ กาญจนาจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการเดินในทะเลสาบน้ำแข็งนะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไงจะตื่นเต้นแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ
Ich bin gespannt, Papa. นี่กาญจนาจะเดินลงไปแล้วนะคะ เดินลงไปตรงนี้ วู้นี่ค่ะคุณสามีนะคะ ยืนอยู่บนพื้นน้ำนะคะ ระวังนะพ่อ เนี่ยค่ะให้ดูเต็มๆเลยนะคะ ทะเลสาบเป็นน้ำแข็งภูเขาทั้งข้างบนนู่นนะคะก็คือเทือกเขาแอลป์นะคะ คุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะเขาเดินอยู่บนน้ำนะคะ ข้างล่างนั่นคือน้ำนะคะที่น้ำจากทะเลสาบกาญจนาจะพาคุณผู้ชมเดินลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนู้นนะคะ นี่คือเทือกเขาแอลป์นะคะ ไปเราเดินลงไปด้วยกันเลยเนาะ Man kann auch mit dem Schlitten fahren, Papa. ตอนนี้คุณสามีนะคะก็ยืนอยู่บนน้ำนะคะเนี่ย Komm her, Papi. กาญจนาบอกให้เขาเดินมาตรงนี้นะคะ เพราะว่ากลัวว่า น้ำจะทะลุลงไป ต้องรีบเดิน
เดินอยู่กลางลมฝน สู้ทนฟันฝ่า ใจที่เคยอ่อนล้า แทบยืนไม่อยู่ เดินต่อไปคงล้ม มันหมดแรงจะสู้ เปิดประตู
ค่ะตรงนี้นะคะ ทางตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยค่ะ ที่เราเดินข้ามมา เห็นไหมคะ โอ้ยเหนื่อย หิมะนะคะ ลึกมากๆเลย ตอนนี้กาญจนาอยู่บนเกาะนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้กาญจนาอยู่บนเกาะ เกาะกลางทะเลสาบ เป็นอะไรที่ โรแมนติก
Von dort fahren wir ins Seegipfel.
แต่หิมะก็ลึกเหมือนกันนะ สวยจริงๆ คุณผู้ชมคะที่นี่นะคะ กาญจนาเคยพาคุณผู้ชมมาล่องเรือแล้วนะคะ เมื่อตอนหน้าร้อนของปีที่แล้ว ที่ตรงนี้ค่ะ ที่กาญจนาขึ้นเรือนะคะ แล้วด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีน้ำอยู่ แต่ว่าตอนนี้น้ำเป็นน้ำแข็งละ แล้วก็ปกคลุมด้วยหิมะ ตอนนี้เราจะเดินนะคะ เดินลัดน้ำตรงนี้ ไปขึ้นฝั่งทางด้านโน้นค่ะ ต้องรีบเดินนะคะ เดี๋ยวมันจะมืดก่อน หรือไม่ แผ่นน้ำแข็งอาจจะทะลุก็ได้ <laughs> ตามมาเลยค่ะ ขึ้นฝั่งกันเลยตอนนี้ ตามมาจะขึ้นฝั่งละ ถึงฝั่งแล้วค่ะ เย้ ปลอดภัยแล้ว นี่คุณผู้ชมคะ กาญจนามีมาม่าต้มยำกุ้งมาด้วย เย้
ค่ะนี่ก็คือชีวิตของคนที่อยู่ในเยอรมนีนะคะ ถ้าว่างๆ กาญจนาก็จะออกไปเดินสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินในสวนสาธารณะ เดินในทุ่งนา เดินในป่า แล้วก็ในวันนี้นะคะ กาญจนาก็พาคุณผู้ชมไปเดินในทะเลสาบน้ำแข็งค่ะ ซึ่งบรรยากาศในทะเลสาบนะคะ ก็ดีมากๆด้วยค่ะ และนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมของคนที่อยู่ในเยอรมนีนะคะ ซึ่งในวันอาทิตย์เนี่ยห้างร้านต่างๆ เราไม่สามารถไปเดินได้เหมือนอย่างที่อยู่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าเขาจะปิด แล้วในช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดด้วยนะคะ ร้านอาหารต่างๆก็ปิดค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถซื้ออาหารแล้วก็ห่อกลับบ้าน ไปทานที่บ้าน ไปทานในรถ หรือว่าไปทานในสถานที่ต่างๆที่เราสะดวกนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคุณผู้ชมจะชอบวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศน้ำแข็งนะคะ ทะเลสาบน้ำแข็ง และก็ได้เห็นหิมะนะคะ ก็สำหรับวันนี้กาญจนาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ